อ้าวชื่ออะไรบอกชื่อก่อน
ชื่อสำเร็จค่ะ
ฮะ
สำเร็จ
สำเร็จนามสกุลอะไร
เลิกดีค่ะ
อยู่บ้านไหน
อยู่วัดยาค่ะ
บ้านยา จังหวัดอุดรเนาะ เฮ้ย จังหวัดสกลนครอ่า
สกลนคร
มาวันนี้มีอะไร ติดอะไร
ติดเหล้า
ติดมากี่ปี
หลายปีแล้วค่ะ
กี่ปีหลายปีนี่ถึงสิบปีไหม
ถึงค่ะ
ถึงนะ
ตั้งแต่เป็นสาว
อ่า อธิษฐานแล้วเป็นยังไง
เขายังชั่ว
เบาไหม
เบาค่ะ
รู้สึกโล่งไหม
รู้สึกโล่งไม่คิดถึงขวดเลย
ไม่ไม่คิดถึงปวดเลย
ไม่เคยคิดเลย
โอ้ทุกทีนี่มันคิดตลอดเหรอ
ทุกทีนั่งอยู่ในโบสถ์คิดถึงตลอด
โอ้ อาเมน
คิดถึงพระเยซู คิดถึงพระเยซูตอนนี้
อ่า อาเมน เอาขอบคุณยกมือขอบคุณพระเยซูหน่อย
คุณพระเยซู
อ่า เมื่อกี้อธิษฐานแล้วเป็นไง
อ่า โล่งอกโล่งใจไปหน่อยเบา
อ้วกออกมาแล้ว
ว่าออกมาก็ให้ชั่ว
อ้วกอ้วกเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะนะเออ
จ้ะ
ไม่กลับไปกินแล้วนะเลิกนะ
จ้ะ
เออพระเจ้าอวยพร
จ้ะ จ้ะพระเจ้าอวยพร